ให้จังไดสิออกละเฒ่าซะมา
ก็อยู่ทางคุณกับกาแฟเด้อเลย
เงียบ เงียบ เงียบแปลวมันน่ะ
ฮะ
เงียบแปลวมันทางน้ำข่อยเนี่ยคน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 มันน่ะมีแม่เร็วเอาเนี่ย มันสิขวางน้ำรวดแม่เรียนระวังแน่เด้อ
พี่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 
ทางไหนทางไหน
พี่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 
โอ้ยไปรุ่นเอากล้องแน่เอากล้องแน่ข่อยไปบ่ได้ข่อยเร็วเร็วนั่นนั่นดำดำอยู่กลางน้ำแล้ว
คุณแม่
นั่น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 ลงไปลงไปลงคนคนคนลงไปเดี๋ยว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 
ลงไปเลยนั่น
แล่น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 เอ้ย
เอ้ยบักหลายเก่งแต่ว่า
เอ้ ย
นี่
สวัสดีตอนรอบคำข้าวแรงเด้อจ้ะ รุ่นตัดหญ้าแอดแอดทุกผู้สาคน รอบคำข้าวแรงจ้ะตะเวนกำลัง สิตกดินพ่อพุ่มผู้นี่ล่ะ วัยรุ่นก็ยังเห็ดเวียกอยู่ พุ่น แอนแอดแอดอยู่ทางพุ่น ตัดหญ้า ตัดหญ้าทวนทวนอยู่ว่าคู่สาหก อยู่ที่ฟังหนึ่งหุ่น ไม่ตุภาพไปเบิ่งทางนี่ ก็หกคักเลย ยางไปยางมากก็ยางยาก มันนี่ เราก็เลยมาตัดออก ตัดก็งัวก็กินบ่ได้ดอก มันเป็นหญ้าไส้จ้ะมันเป็นหญ้า หญ้าไส้แข็งแข็ง ตัดออก กินบ่ได้กินดอกคือกินบ่ได้ดอกย่านมันนั่นแข็งย่านมันบาดปากงัว ตัดออกพุ่นสามทหารเสียกันนั่นน้ำหาไรหนูน้ำพลอยทั้งพุ่น เอ้า บ่แม่นเขาถือกินหนูบ่พะยรุ่น พุ่น แม่กาแฟแม่ มีใบลามีบ่ มันแม่กาแฟจ้องจ้องอยู่แม่เฒ่าคือหูสั้นจ้องว่องอยู่
ครับพี่รุ่นครับ โอ้หอนแดด
สิบุกเอาให้มันแล้วมื้อนี้เลยติ
ละพี่น้องเอ้ย
สิบุกให้แล้วเลยติเนี่ย
เก็บแล้วเหรอมันสิเลี้ยวว่าเพราะว่าอยู่นี่เห็น
เอา
กาแฟนวดหนูสันเด้
นั่นน่ะหัวสั้นจ้องว่องหูสั้นจ้องว่องอยู่นั่นน่ะ
มามาลาพี่ว่าไงเด็กหน่อย
ไปเบิ่งกันน่ะข่อยว่ามันเขาป้อนหนูเจ้าตัดหญ้าบ่มันมันอันแลนติพะยรุ่น
จังหวะมึงเขาได้ทอสันนี่เลย
นั่นนั่นนั่นไอ้กาแฟสั้นจ้องว่องอยู่นั่นคือมันเอา
มันมีเปียวอยู่เปียวอยู่ซื่อนี่ล่ะ เดี๋ยว
เอาข่อยไปลัดตั้งน้ำกาแฟ เด้อเฒ่า
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปซ้อมมือถอยข้าวกันเดี๋ยวถาดแต่ละทางนี้ก่อนพอนี่เปียวหูเปียวอยู่ซื่อนี่ล่ะครับอยู่ซื่อนี่ คอยตัดหญ้าเห็นอยู่ ถ้าเจอมีหนู
หกปันนี่สิมีตัว กาแฟหูสั้นทรงว่างอยู่ผุนลัดอยู่ทางผุน
น้ำเย็นอยู่ทางนั้นเดี๋ยวก็ไปซ้อมกับน้ำกาแฟข้าวกัน
ไปหลอดไปเบิ่ง
เอาหมูแบดมาบ่
เอามา
มามาขอซ้อมมึงนะ
ไปรุ่นซองไฟทางนั้น นี่ยังก่อ ขวยอ่ะ โอ้ยจังได้ไปขุดขวยในท่อเฮ็ดเจ็ดไหนเฮา เฮา
ไงเลยเดี๋ยวผมจะให้น้ำ
ให้ ให้จังไหนสิออกละเฒ่าทำไม
เจ้าอยู่ทางบุญกับกาแฟเด้อบ่
เนี่ย เนี่ย เนี่ยแปลวมันน่ะ
ฮะ
เนี่ยแปลวมันทางน้ำข่อยน่ะ
จังว่า อ้าถูก หนูไงด้วยนี่เบิ่งส่ง
เดี๋ยว หาเด้อปลาหา
รัก
น้ำเย็นก็
มันเขียวอยู่ซื่อพุ่น
คักอยู่เด้ บ่คนหิวน้ำจอกจอกอยู่ในสาเพิ่น กินกินให้มันอิ่มบักลากินให้มันอิ่มก็จังมาไล่แป้จ้องยุ่นพี่
นี่นี่มันเขียวหนูอยู่ ลาเด้อกาแฟทางนั้นลาเด้อพอตักน้ำไม้ทางนี้เบิ่ง
อ่าให้บักคนกับบักน้ำเย็นอยู่ทางนั้นเด้อเฒ่า แม่นเอาอีกาแฟอยู่พี่ผู้เดียวก็ได้เพราะว่ามันแปลนแหม
เด้อให้น้ำมาเด้อ
แม่น มันแปลนให้มันอยู่นี่ล่ะ กาแฟแนมเด้อล่ะแนมเด้อ แนมดีๆลูกแนมดีๆพอกำลังสิให้น้ำ
ให้น้ำแล้วให้น้ำแล้วมันสิไปบ่
แนมเด้อลูกแนมเด้อ แนมดีๆแนมดีๆ
แล้วเด้อกาแฟ
ตัดหญ้ามันเอาเอาเอาอย่าไปพูน
เอาลัดพูดแหม่
มาพี่ คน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 มานำมีแม่เร็วเอาเนี่ย มันที่ขวางน้ำลวดไว้เรียนระวังแน่เด้อ
แล้วเด้อละเดี๋ยวพอให้น้ำทางนี้ก่อน
แนมนี้ละลูกแนมนี้ละ
เดี๋ยวไงเด้อว่าสู
เฮ้ยเห็นเบิ่งนมเย็นอยู่หัน แนมเด้อลูกแนมเด้อ ซอยกันแนมซอยกันแนม
แล้วจังหน่อย
ซอยกันแนมเด้อ เอากาแฟไปมาพี่มาพี่คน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 โอ้ยเนาะ
เราทั้งคุณน้ำกันแน่
มาเถอะแม่มาเถอะแม่ไปหยังแต่ทั้งน้ำพอแต่มาเถอะแม่ คน คนเห็นแต่ ของกิงปิงอยู่แม่ตู้กะยานพ่อแม่ตู้ มาไม่คนมารัดบักละ
เดี๋ยวพอตั้งทางกันลูก
พอให้น้ำแล้ว
ตั้งทางกันเห็นน้ำบ่
น้ำว่าท่านมาอยู่ไปรุ่น อืมท่านมาอยู่ คนมารัดทำไมคน
คนละดีๆคนเลย
มามารัด นั่งเสยเมื่อยอยู่แถวเดี๋ยวนี้ เอ้ย
นั่นแหละกาแฟเบิ้ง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 บอกกัน
น้ำเย็น มาพี่
เวลานี้เด้อทุกคนน้ำเย็นทั้งหมดน่ะ
รัดเด้อพวกละ พวกคนรัดอยู่ คนรัดอยู่ คนรัดอยู่ รัดดีๆเด้อพวกลารัดดีๆนี่พอให้น้ำมาแล้วรัดดีๆลูก รัดดีๆดีๆ ฟังเสียงมันดีๆฟังเสียงมันดีๆโอ้ ให้น้ำไหวบ่นอทอใหญ่ปานนี้
มือมือมือเข้าไป นี่เขาไปยัง กาแฟที่เขาโกนเขาทอดเฉยมา
ยายมันเข้าไปเด้อมันบ่นั่นนั่นเด้
ไปลูก
แม่นมันบ่ทอใหญ่เด้ ดินเจียนๆซะแล้วอย่าให้มันเข้าไปเด้อ
โอ้โหนี่ดิ
แม่น ลัดบักลาลัด พี่พ่อสิให้น้ำให้อยู่ ลัดดีๆลัดดีๆ
เด้อคนเอ้ยคนละอยู่หันบ่
อยู่
เตี้ย
บักลาอยู่นี่ละลูกแนมดีๆ
ผมก็ยังไปเฝ้าอยู่ไกลถึงน้ำเย็น
เอาให้มันอยู่นั่นน่ะมันสังเกตการณ์เบิ่งนมเย็นน่ะ คนอยู่ทางนี้แล้ว ว่าแต่ระวังน้ำกาแฟน้ำ เห็นบ่บักลาเห็นบ่ เห็นบ่ลูกเห็นบ่
นี่บ่กาแฟ
เอิ้น
นี่บ่อยาก
นั่งรัดอยู่นี่ละนั่งรัดอยู่นี่ละ นี่ละ ออกมาสิว่าเด้เนาะ เปลี่ยนปานนี้สิว่า
น้ำไหลเกียไป
ฮะ
น้ำไหลไป
บัว
เอา
ท่านไหลอยู่น่ะโอ้นี่กำลังไหลมา กำลังไหลมา ไหลอยู่ ไหลอยู่ไปรุ่นไหลอยู่
จอกเลยบ่
เออจอกจอกอยู่ นี่ นี่ทางไม่แห้งแล้วบัดนี้
พอซ้อมมือโอเค
แนมเด้อบักลาแนมเด้อ น้ำไหลอยู่น้ำไหลอยู่
มึงมึงพอซ้อมมือมีหนูบ่
ไหลอยู่ไหลอยู่
มึงพอซ้อมมือไหนมีหนูบ่นี่
ให้พอซองเบิ่ง
มันก็สิรัดหมกคอกอยู่นี่ คน
มัน
นั่งเฝ้าหนูก็พอเพียบงามปานผู้
ออกออกมาเบิ่งนะแปลนปานนี้เนาะคน
ปานผู้ยิ่งแท้
แปลนปานนี้ไหม เป็นได
โอ้เห็นว่าลูก มันไปอยู่ไสนี่
เขาหูใดลืบใดเนาะ
คล้ายๆว่ามันเป็นหู เทียมข้างในบ่หึ
มันมีบ่แม่นกาแฟหมุนเขาเถอะทั้งนั้นล่ะติเฒ่าฟ้าวๆไปฟ้าวๆถือกินหนูมันบ่อยู่เด้แทบปานใดมันก็หมุนเด้กาแฟ
จังว่า
เอา เอาแฟแฟ
เอาเอาเอามาเด้อลักหนูเด้อลักหนูเด้อ
กาแฟกาแฟ
พี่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 
ทางไหนทางไหน
พี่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 เอาไปแล้ว
โอ้ยไปรุ่นมากล้องแน่ มากล้องแน่ข่อยไปบ่ได้ข่อยข้าน้ำรวดเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยว่าแล้วว่าแล้ว
เร็ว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 
ดำปื้อเลยแมวหันแหม
พี่มันลงน้ำพี่ไม่ได้น้อย
เฮ้ย
แง้มเด้อพี่ตู้
ข่อยเห็นหลังมันอยู่
น้ำคุณน้ำ
เอาเอาเอา
เอาเสียมาคุย
เอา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  หลังดำปื้อเลยว่าหัน
เนี่ยมึงน้ำขอบตามึง ถ้าคุณน้ำถ้าคุณน้ำ
มันมาพี่เหรอตีเท่า
แต่ลงนี่วูวูวูลงนี่
ว่าเด้ ข่อยเห็นอยู่ แจ้งกล้องไปว่าท่านดิท่านซ้ำ ฮะ
ผมเห็น
กาแฟสงสัยมันลงน้ำมันมาพี่เหรอตีพยรุ่น
เนี่ยขอบตาทั้งคุณเหรอ
เอา โอ้ยเนาะ
ลงนี่แล้วเนี่ย
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เนี่ยไปไกลไปเร็วเด้พยรุ่น
เงี้ย
ไปเร็วจังหยังเด้คือสิไปพุ่นพุ่นไปเคาะเบิ่งพุ่นกันน่ะ
ถึงก็ถึงแล้ว
จะไปไล่เบิ่งข่อยสิลัดทางนี้
ตัดด้วยทั้ง
เออ โอ้ยเนาะ
ลงอะไรกาแฟ
ดำปื้อดแมวหันแม่ข่อยขามน้ำรวจมาบ่ทัน บอกแล้วตัวว่าให้ลัดทางนี้หมู่หนึ่ง ไปแต่ทางเดียวกัน นี่แม่บอกว่าให้มาลัดอยู่ทางนี้นำ
นั่งฟองนะน้องเย็น
ไปจัง ไปจังไหนล่ะบัดนี้ แนมเด้อพยรุ่น เห็นบ่ลูกเห็นบ่มันสิอยู่เอานี่ล่ะมันมุดน้ำสมบู
น้ำเราพูดน้ำคือนั่นละ มันขึ้นมาเลยกาแฟ
แนมดีๆแนมดีๆ
ตัวนี้พ่อแม่นอะไรน้ำเย็นที่นั่นละน้ำเย็น
ฮะ
ที่นั่นละน้ำเย็นเห็นปะ
มันพ่อยกาแฟแลนเกี่ยวแล้วมาพี่ ลัดลัดปากลาลัด
แล้วมันหนีแล้วมันน้ำเย็น
ลัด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  กาแฟมันจะกิน
เห็นคนรักมั้ง พอเห็นแลนลีดตัวหนึ่งแต่ว่าพวกเป็นตัวนั้นเรียกตัวไหนนี่ดิ
โอ้ยคัน คัน คันมันได้ตัดหญ้าออกไหมเนาะ
เออ ตัวใหญ่ไปใส่หรอ
เขาท่อ ที่กาแฟมันสงสัยมันอ้อมอยู่พุ่น
กาแฟมันรัดตัวใหญ่เด่น
เตี้ย แนมแน่ล่ะแนมแนมอีกาแฟมันถือกินเราเด้น่ะ
เห็นว่าน้ำเย็น
ถือกินน่ะคันไม่ได้ตัดหญ้าออกไหมเนาะไปรุ่น
อืม
หญ้าหกข้าวโพด
มันแลนพอเห็นแลนมันเหนียวกันนี่ไหม รีดรถ
มันหกมันหญ้าหกมันแนมบ่ทัน
ตัดหนาวต้องเดียว
มึงเบิ่งน้ำเย็นหนาวปานใดก็
กาแฟที่แลนมาสร้างนี่กาแฟ
ร้อย เห็นบ่บักลาโอ้ย
พอเห็นมันแลนรีดนี่ไหม
น้ำเย็นลงลอยเลย มันกันน่ะลูกนั่นน่ะโอ้ยเบิ่งน้ำเย็นลอยน้ำ
น่ะ มึงน้ำเย็นลอยน้ำ
โอ้ยหนาวบ่ลูกหนาวบ่หนาวบ่ หนาวบ่หนาวบ่ ฮะ หนาวบ่ ขึ้นมาโอ้ยลงลอยน้ำหาเลย
เขาทอแล้ว
อืม สงสัยอยู่แถวนี้ละหนาวบ่นี่บักลาโอ้ยหนาวปานใดก็ลงลอยทางหามันแน่ไปรุ่น
แล้ว
มันอยู่หกหกนี่ล่ะข่อยว่า เนี่ย
เราสักหน่อยแล้วมึงเขาทอแล้วไปซ่อมมึงทอกันนะ
จัก ไปเบิ่งทอใหญ่กันน่ะไปเบิ่งทอใหญ่กันน่ะ ทอน้อยเขาบ่
แค่มือ
สองตัวเนาะ
นี่ทอกูไม่เห็น
เฮ้ยมันสิ มันสิอยู่ส่วนใดบุนี่พอรุ่นมันหก
ยังวะ
มันก็สงสัยอยู่เอานี่ล่ะนี่ หาเบิ่งนี่ล่ะหาเบิ่ง
อาจจะได้ลูกทำบ่ได้
กาแฟมันสงสัยอยู่เอานี่
เรียนชวนกัน เนี่ยมึงไกลน้ำ
มันก็สงสัยอยู่แถวนี้ล่ะ
ไอ้พวกน้ำเย็น
ไสล่ะเฒ่า
น้ำเย็นนี่ละแจ้งหาง
ฮะ
ก็นี่นี่
เอา มาเถอะแม่
ลัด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 
มาหาใส่กัน มันมุดน้ำเนาะเจ้าว่าบ่
มันบนน้ำนี่คือนี่ละ
มันมุดน้ำ มันมุดน้ำ
แม่นแม่นแม่น ลัดมันเย็นแจ้งหางตรงตรงตรงที่นี่
มามาเคลียร์หญ้าออกกันน่ะเฒ่า
หมอไปเบิ่งทางนี้กัน
ฮะ
จากทางนี้กัน
บักลาโอ้ยหนาวบ่เนาะลูกเอ้ยลงบักคนลอยมาดู
โคตร
โอ้โอ้โอ้
มันอยู่ซื่อนี่ติมันหันนี่ลมเย็น
ลอยน้ำสวนกันดู อ่ะ ทางออกมาให้เขากันน่ะ โอ้ย
กาแฟแล้วเราสาอยู่ ลัดเบิ้งลัดเบิ้งเดี๋ยวอยู่ซื่อนี่
แต่เดี๋ยวตนแต่หนาวก็หนาว เฮ้ยมันสงสัยอยู่เอานี่ล่ะ หนาวบ่ลูกหนาวบ่
เย็นกัดอยู่เห็นไหม สวบอยู่
ฮะ
เนี่ยมึงนิดหน่อยนะเบิ้ง เห็นมั้ยตรวจมึงกาแฟอยู่ซื่อไหน
เออเบิ่งน้ำเย็นสงสัยอยู่นี่ล่ะมันแจ้งหางแม่เนาะ
ตัวมันสวบอยู่หันนี่
เตี้ย
เห็นกับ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 อยู่
อืม ไปจังไดไว้เถอะ
อ้วนอ้วนหนาวขึ้นมาก่อน
เร็วแท้ๆเด้เบิ่งแหน่โอ้ยหนาวบ่ล่ะลูก
เนี่ยมือไกลเนี่ยมือไกล
หนาวบ่หนาวบ่ เอา ไปไกลเด้ หนูมันเร็ว
มามามาจะเฝ้าลงไปดูเลยมันหนาว
มันหนาวลูกมันลากขึ้นมาก็น้ำเย็น
ลมแห้งให้น้ำนิ่งลมแห
มา มันโพดโม่เด้วังหันเนาะ เอาแนมนี่ละ มันสงสัยอยู่ในหูนี่
บอกว่ามัน เรียนลงน้ำนะ
ยันลงน้ำกับบ่โม่นี่แหม นี่แหล้วมันก็ออกนี่แล้วย่อยลงน้ำแล้ว นี่แหมออกแปลวมันนี่แหม
อืมไปไหนเนาะ
เสียดายคักเนาะ คันเฮาเอิ้นหมามาซุ่มแต่ที่แรกก็ทันอยู่เด้
ว่าก็ว่าสิบ่อยู่
โอ้ยจนว่าคำว่ามืด พากันตะเว้นลอยน้ำหาจ้ะ โอ้ยแต่เด็ดตนแท้เนาะ หมานักล่าอีหลี บ่ได้บ่ยอม
ไปได้พุ่นน่ะมันเย็นหายพุ่นน่ะ
โอ้ยหนุกน้ำเย็นพาน้อง ตะเว้นในน้ำหนาวก็หนาว คือมันมันขึ้นมาฟังนี่ ฮะ
กาแฟมึงถึงแช่น้ำอยู่นั่น
เอ้ยหนาวขึ้นมาไอ้ลูก ฮะคนคน ไม่หยังคนย่านหยัง ฮะ
อะไรหนู
ขึ้นมาแต่แม่มันหนาวค่ำแล้ว กาแฟเป็นไดลูก น้ำเย็นบุกทางน้ำอย่างเดียวเลยมืดตื้อๆแล้ว บ่ยอมเลย เปิดเปิดตากับบ่ยอมโอ้ยเนาะ สมว่าหมาหนักหลายดีเนาะอย่าไปเลยกาแฟพุ่น โอ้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  มีตัวอ่อนซ่อนน้ำ ตามทหารเสียมืดปานใดก็บ่ยอม อ้าวบ่ยอมเศร้า โอ้ยเนาะพุ่นนี่กาแฟแลนดำกิรีกิรีเทิงพุ่น โอ้ย หมาหนักล่าคืออีหลี บ่ยอมเลย เร็วๆนั่นนั่นดำดำอยู่กลางน้ำเร็ว
คุณลูกคุณแม่นไหม
เร็วนั่นแม่นั่นแม่โอ้ยพ่อรุ่นบอกเขาเนี่ย
นั่น คุณในน้ำในน้ำในน้ำคุณแม่น้ำเย็น
ในน้ำในน้ำพุ่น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 เพ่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 
น้ำเย็นน้ำเย็น
เพ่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 
พี่แม่ในน้ำแม่ลูก
ในน้ำนั่นในน้ำมันสิมุดอีกเร็วๆกาแฟนั่น
พูดพูดพูด นั่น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 
กาแฟนั่นนั่นนั่นโยนโยนนั่นพุ่นพุ่นพุ่นเพ่เพ่
นั่นนั่นไปไปพูดแม่พูดแม่ พูดพูดพูด
กาแฟพุ่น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 คนคนคนนั่น
น้ำเย็นลงไป
คนคนเอาพ่อรุ่นพ่อรุ่นนั่นนั่นนั่นดำคือเดือยุ่น
เร็วเร็วเร็ว ลงน้ำแม่ลูกลงน้ำลงไป
นั่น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 ลงไปลงไปลงคนคนคนลงไป
คนลงไปเลยนั่นนั่นนั่น นั่นละคนคนนั่นละไปลงคน
คนคนนั่นคน เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
นั่นละไป
ข้างหน้าข้างหน้า
หัวมือขวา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 เขาเออเออแม่เอ้ยบ่มี
เอาด้านเออนี่ ว้าย
เอ้ย
ว้าย
เอ้ย
มุดแล้ว
น้ำเย็นโคตรหวยมากเว้ย
โอ้ยศูนย์บักคนแม่
หนูเนี่ยมันวานมันเป็นหนู
มันว่าว่าเป็นหนูนั่นแหล้ว
เออ
เอามันสิพ่อขึ้นไหนอีกบ่บัดนี้ เอาพอยี่รุ่นเพ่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 
ลูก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 นี่นี่นี่
บอกบอกบอกไอ้กาแฟลงเร็ว
คุณคุณน้ำเย็นน้ำเย็นคุณไหม น้ำเย็นคุณไหมนี่น้ำเย็น
น้ำเย็นนี่นี่
โอ้ยมึงพี่พี่พี่
ทางนี้ทางนี้คอยบอกมันเถาคอยบอก
นั่นไหม โอ้มึงลงไปถึงทางแล้วหันนั่นนั่นนั่น
นั่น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 คนคนคนน่ะ
พูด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  พูดพูดพูด
คนคนนั่นนั่นคนคน
พูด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 
คนคนลงลงลงเร็วเร็ว ไปเร็ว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 
โดดเลยคนโดดเลย
วัยรุ่นบอกเขาค่อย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 ๆบอกเขานั่น เห็นบ่เนาะลงไปลงไปแล้วนั่นนั่นแม่นแม่นแท้คนแม่นแท้
ลงไป เอาเอาลงคนเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาปึ๊บเรียบร้อย
เออเออมาพี่มาพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยบุลุกไปเลยขึ้นบุละฟังบุละ
ไปลัดเอาพุ่นเถาไปลัดเอาพุ่น
บอลไปขึ้นทางน้ำ
ฮะไปเจ้าไปลัดเอาแหม่
ไปไป ไป
ไปพุ่นขึ้นท้าพุ่นแล้วเดี๋ยวไอ้ตุ้ยพาไปเบิ่งโอ้ได้อีหลีได้อีหลีเดี๋ยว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 
มามา
แล่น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  มันสิขึ้น ฟังนั่นแล้วฟังนั่นแล้วเถา ไสล่ะ
พี่น้ำข้นพี่
โว้ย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  ได้อีหลีโอ้ย
จนคำมืดเปิดตานี่แม่กาแฟนี่แม่
เฮ้ยจนนักขมืดใส่น่ะ ใส่ละเถา
ข้นมาดิมา
เฮ
เอ้้ยบักหลายพี่เก่งเดี๋ยววะ
ย เฮ้ ย
นี่กาแฟก็ได้แล้ว
เฮ้ย
มามาไม่พอสลูกมามา
ให้พ่อให้พ่อ
นี่
เอ้ยได้อีหลี
กาแฟนี่มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้ำเย็น
จนว่าคำมืดปืดตา
นี่กาแฟเอาดมเบิ้ง
ได้แล้วลูกได้แล้วนั่นโอ้
เออกาแฟดมน้ำแม่เอาลูกเอา
ย เอ้ย
บุคคลได้แล้วน้ำเย็นน้ำเย็นมาพี่
มันลี่ลี่ดีคักเนาะ
น้ำเย็น
ลี่ดีคักลี่ดีคัก
น้ำเย็น น้ำเย็นเลย
น้ำเย็นได้แล้ว
น้ำเย็นนี่แม่นี่แม่
โอ้ยข่อยละ ข่อยกะนั่นน้ำหมาข่อยกะ
เดี๋ยวน้ำเย็นมาพี่
เอาล่าน้ำหมากับพ้องนั่น
ป้าโธ่บุคคลคือเก่งเดี๋ยววะ
อ่ะ
บุ้ยพูดอ่ะเพิ่นได้เพิ่นมาย่องเห็นเนาะ
เพิ่นดีใจ
เบิ่งเบิ่งเอาน้ำเย็นเบิ่งก่อน
อ่ะ คำมืดพี่น้องเอ้ย
เย็นเนาะ
เขาบ่ยอมเมีย
ได้แล้วได้แล้ว
เขาบ่ยอมหมู่แม่ตัว ขึ้นไปเอางัวเขาคอกแล้วลงมาอีกยังพากันไล่ลอยอยู่ในน้ำ
บุคคลได้ เย็น เบิ่งบุคคลดีใจแล้วเพิ่นได้เพิ่นโชว์
มันดีใจหลาย
เอ้ยพุ่นโอ้ยเหงาดองดองพุ่นน่ะโอ้ย
พูดน่ะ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  ดีใจเนาะ
โอ้ข้างไรพี่น้องเอ้ย
ถือกินอยู่หังบ่เห็นแนมบ่ท่านมันนั่นน่ะ
เอาก็ถือว่าใกล้แล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งเต็มแรกนี่
อ่ะ
เอาถึงใจจนว่าคำมืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ตั้งแต่สี่โมง แลง
ขอบคุณ เอฟ ซี สุบองสุบันแล้วครับ
ฮอดทุ่มหนึ่ง
ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามสามทหารเสือ อิสานบางหน่อยครับ แรกนี้มื้อนี้พี่รุ่นพร้อมสามทหารเสือกาแฟน้ำผลน้ำเย็น เมตุพี่รุ่นครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า เอา เนี่ยงมาแบตให้พี่น้องเบิ่งเห็นหรือบ่เห็นบ่มันมืด
มืดแล้วพี่น้อง
<laughs> ไฟก็บ่ได้เอามา